มันต้องชนะสิตานี้ ลุมเนเน่จังสักขนาดนี้นะครับ เอาอยู่ไหม <laughs> KANTIPONG PK สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา battle กันอีกรอบนะครับ ระหว่าง เนเน่จังนะครับ จะเป็นตัวยืนนะ ตัวยืนก็คือไม่ตีเลยนะครับ แล้วก็ผมจะเอาคาซาม่ากับชินจังนะครับ ไปตีนะ โดยที่จะเอาชินจังไปตีก่อนนะครับ 2 รอบ คาซาม่า ตีอีก 2 รอบ 4 รอบแล้วเนาะ แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ 5 นะ ก็จะเอาชินจังกับคาซาม่าเนี่ยยืนคู่กันเลย แล้วไปตีเนเน่จังนะครับ ดูซิว่าเนเน่จังของผมเนี่ยใน ID 2 นะครับ มันจะถึกไหม เนเน่จังเนี่ยเป็นสายพลังนะครับ ธาตุน้ำเนาะ ตอนนี้ยังเพิ่มโอกาสอยู่นะครับ ชินโนสุเกะนะ แล้วก็ฮิมาวารินะครับ คู่หูพี่น้องนะครับ คู่เกรียนคู่เกลือนะ <laughs> ใครได้ก็คู่เกรียนนะครับ ใครที่เปิดไม่ได้คู่เกลือทันที <laughs> ถึงวันที่ 25 เมษายนนะครับ เวลา 10 โมงเช้านะ รีบไปจับไปจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ คู่พี่น้องหรือว่าคู่เกลือนะ <laughs> เข้าสู่เนื้อหานะครับ โดยที่ชินจังนะครับ ของผมจะเป็นร่างอันตรานะ คือไม่ได้สลับนะครับ จะใช้ร่างอันตรา แต่ว่าจะลดแร่ให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ลดคูลดาวน์นะครับ ก็เลยจะออก 9 วินะ ส่วนเนเน่จังเนี่ยจะเป็นร่าง hyper นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวนั้นจะเป็น 13 วิเนาะ ที่ใช้ร่างอันตรานะครับสำหรับชินจังนะ เพราะว่าผมไม่ได้เก็บจุติไว้นะ <laughs> พูดง่ายๆเลย แต่ 9 วิเนี่ย ไม่รู้ว่า ออกเร็วเนี่ยจะตีเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็น สายพลังนะครับ ส่วนชินจังเนี่ยเป็นสายว่องไวนะ ต้องมาดูกันนะครับ stat ชินจังเนี่ยประมาณนี้นะ เนี่ย อัตราใช้ skill 80 อัตราหลบ skill 80 ความแม่นยำทักษะ 26 แล้วก็ต้าน skill อีก 68 นะครับ แร่ก็ 1021 นะ ส่วนคาซาม่า นี่ อัตราใช้ skill 80 หลบ skill 52 แม่นยำทักษะ 20 แล้วก็ต้าน skill 70 นะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามานี่ก็คือ จะลด cooldown Ranger ให้คาซาม่าคุงนะ คาซาม่าคุง จะเหลือเท่าไหร่เนี่ย 8.2 วิ ใช่ไหม 8. โอเค เหลือ 8.2 วินะครับ แร่ธาตุที่ใช้ก็ 1,092 เนาะ ส่วนในการ battle ครั้งนี้เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่า ถ้ามองจากธาตุนะครับ มองจากธาตุนะ คาซาม่าคุงเนี่ย ชนะเนเน่จังนะ แล้วก็มองจากสายนะครับ สายใบพริบนะ จะตีเข้าสายพลังได้หนักนะครับ คาซาม่านี่ได้เปรียบนะครับ ประมาณ 70% นะ ได้เปรียบในทางทฤษฎีเนี่ย คาซาม่าเนี่ยได้เปรียบนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยต้องไปดูกันนะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวไปส่องเนเน่กันดูนะครับใน ID 2 ผมนะ เนเน่จัง อยู่ ID 2 PK นะครับ เนเน่จังนี่ใส่เกียร์มานี้นะ ธนู แล้วก็กำไลนะครับ ธนูกำไลเทพีโคนี่นะครับ แล้วก็กระเป๋าออก skill นะ มาดู stat ครับ นี่ อัตราใช้ skill 122 นะ อัตราหลบ skill 106 ความแม่นยำทักษะ 20 แล้วก็ต้าน skill 100 ครับ จะสังเกตได้ว่า อัตราใช้ skill อัตราหลบ skill แล้วก็ค่าต้าน skill นะครับ คือหลักร้อยทั้งนั้นเลย <laughs> ดูซิว่า 2 หนุ่มน้อยของเราเนี่ยมันจะตีเข้าหรือเปล่านะ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะ ส่วน ที่เสียเปรียบอย่างเดียวคือ ระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่นะครับ หรือ cooldown Ranger นะ 13 วิ ผมไม่ได้ลดให้เนเน่จังนะครับ ผมตั้งใจที่ใช่ออกมาแล้วยืนออกมาแล้วยืนนะครับ ไม่ให้ออกมาเร็วๆนะ <laughs> ส่วนแร่ธาตุที่ใช้นะครับ 1,260 นะ นี่พลังโจมตีก็ประมาณนี้ครับ 1,100,000 เลือดก็ 18 ล้านนะ ค่อนข้างถึกนะครับ ผมคิดอยู่ว่า ID 2 ผมเนี่ยจะทำเนเน่จัง max ดีหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมชอบความสามารถนี้นะ เพิ่มแร่นะครับ เอาไป combo คู่กับชิโนบุนะ ใน ID 2 นะครับ แล้วก็ ID แรกนะ นี่ ยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับ สร้าง damage 20 เท่า แล้วก็โจมตีกระเด็นถอยหลังนะครับ โดยเนเน่จังเนี่ย ยืนจุด 90 นะครับ ซึ่งถือว่า ไม่ได้หน้าจ๋านะครับ ไม่ได้แบบตัวชนจ๋าๆนะครับ สัก 90 เนี่ย แต่ยืนค้ำได้นะครับ ในจุดระยะ 90 นะ ตัวชนที่ดีเนี่ยต้องยืนสักประมาณ 50 นะครับ 50 60 40 แถวๆเนี้ย หน้าสุดๆเลย แล้วก็ skill 2ของเนเน่จังนะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ buff วิ่งนั่นเอง แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายนะครับ 30,000 หน่วย แล้วก็จุดสังเกตคือต่อต้านทักษะการอัญเชิญนะครับ หรือป้องกันการก๊อปปี้นะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปกันที่ PVP แล้วครับ เดี๋ยวเริ่มจากชินจังก่อนเลยนะ ที่จะ ลงสนามสู้กับเนเน่ก่อนนะครับไปโอ้โดนตียับเลย ช่วงนี้เกมรับไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงใกล้ๆจะปิดลีกเนี่ยเกมรับรู้สึกอ่อนดอยมากเลย <laughs> ไปดู เนเน่จัง รอบแรกของชินจังนะครับ ไป
กด auto เลยนี่ ดูสิว่า ติดล้างอมตะนะครับโอ้โหยังถึกอ่ะโอ้แต่ตายอยู่นะครับตายคู่เลยตายคู่เลย อุ้ยเชอะ <laughs> เอ้ยแต่ชินจังติดความสามารถ hyper อยู่นะครับ เอ้ยเนเน่จังโอ้โหรอบนี้มีเพื่อนมาช่วยเพียบเลยนะครับ <laughs> เนเน่จังโดนรุมนะครับแต่ยืนไหวนะนี่ดูอมตะมาอมตะกลับครับนี่ ดูเป็นยังไง ถ้าได้เกียร์ดีๆนี่เนเน่จังนี่โคตรถึกเลย <laughs> อ๋อไม่แย่นะครับเนเน่จัง เนเน่จัง ถ้ามันบังคับให้แบบไม่ให้ขีปนาวุธยิงได้เนี่ยผมว่าน่าจะสูสีกว่านี้นะครับ <laughs> แต่ skill 2ของชินจังเนี่ยมันจะออกบ่อยกว่าปกตินะครับ มันก็เลยจะดูได้เปรียบเนเน่จังนะนี่เนเน่จัง ถ้าลด cooldown Ranger ให้เนเน่จังนี่ยับ <laughs> ชินจังยับ <laughs> ถ้า9วิเท่ากันเนี่ยผมมองว่าเนเน่จังเอาเรื่องนะครับโอ้ยดันมาถึงนี่แล้วครับเนเน่จังโอ้โห เอาวะเอาวะ พ่อแม่ลูกพลังของพ่อแม่ลูก <laughs> เอายังไงยังไงดันเขาไม่ไป <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> นี่ครับเจอกระต่ายพ่อแม่ลูกเข้าไป เกือบนะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่มีคนส่ง Ranger มาช่วยนะครับ 2-3 ตัวผมว่าเนเน่จังเนี่ยดันป้อมนี้ยับแน่นอน เอเซอร์ damage 2,000 นะครับเอเซอร์ โห damage ผมว่า ต้องสะสมกบทำ max แล้วนะครับใน ID 2นะโอ้โหดูโอ้โห <laughs> ชินจังโดนยำ <laughs> นี่ โอ้โห มันไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าขีปนาวุธนะมันมากวนนะครับ ไอจะไม่ให้ฝั่งชินจังออกขีปนาวุธก็ไม่ได้นะครับมันจะดูเสียเปรียบนะ ดูดิดูดิ โอ้แต่ชินจังเนี่ยโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับตอนนี้ โดนกดจากขีปนาวุธ <laughs> โอ้โอ้แตกไหมเนี่ย ถ้าไม่มีขีปนาวุธนะครับเรียบร้อย นี่เป็นไง ไอ้หนุ่มพลังช็อกโกบีกับเนเน่จังพลังพ่อแม่ลูกนะครับ โอ้โหยาวนานมากเลย ผมว่าชินจังแพ้ <laughs> แพ้แน่นอนดูนี่ไงเป็นไง นี่ไง ชินจังดันไม่ออกเลยนะครับ ขีปนาวุธนะครับโดนขีปนาวุธกดไว้นะครับชินจัง เดี๋ยวผมจะรีวิดีโอให้นะครับมันนานมากเลย <laughs> เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
นี่ไง นี่ไง <laughs> ชินจังเละ โอเคครับรอบแรก เดี๋ยวรอบ2เนาะ ถ้ารอบ2มีแนวโน้มว่าจะแพ้เนี่ยหมายถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมจะตัดจบเลยนะก็ถือว่าเป็นอันรู้ผลนะครับไป รอบ2ลุยครับ
มาถึงก็กด auto เลยนะครับ หวังว่าจะไม่มีใครส่งอะไรมาช่วยนะครับ จะได้แบบเห็นจะจะสักที ลองแบบไม่กดขีปนาวุธช่วยนะครับ ฝั่งชินจังนะ ไม่ได้สิ วิดีโอมันจะช้านะครับ ขอคูณ2แล้วกันอมตะมาอมตะครับไม่โกง นั่นไงเมลิโอดัส โอ้โห <laughs> ไม่ตายด้วยนะครับ ที่ประเด็นสำคัญเนี่ยไอ้เจ้าดัสเนี่ย ออกไปเขาจะดวลกัน ดู ตายสักที <laughs> โอเค ตอนนี้เป็นเรื่องระหว่างชินจังกับเนเน่จังนะครับ หวดกันไฟแลบอ่ะ ที่เนเน่จัง เข้ามาดันป้อมเร็วส่วนหนึ่งเป็นว่าเนเน่จังมี skill buff วิ่งด้วยนะครับ แต่ไงไม่ออกหน้าป้อมนะ skill buff วิ่งเขาเนี่ย เดี๋ยวเราดูตัวใหม่นะครับไม่ buff นะ ออกหน้าป้อมไม่ buff นะครับ โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตนะ โอเค จะมา buff ตอนเข้าตำแหน่งนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ทำ damage ก็ buff นะครับ โอ้ รอบนี้ชินจังมาดีครับ มาเหนือ มาเหนือ นี่ buff แล้ว โอ้ เข้าตำแหน่งถึงจะ buff นะครับ จะไม่ buff หน้าป้อมนะ โอเค ถ้าไม่มีไอเอเลนกับไอเมลิโอดัสเมื่อกี้นะครับ ผมว่าเนเน่เนี่ยดันถึงป้อมแล้วนะ <laughs> โอ้โห เนี่ย โอ้โห เนเน่จังโดน damage ชินจังประมาณ3รอบนะครับ ขีปนาวุธอีกดอกเนี่ยถึงจะล้มถึงจะตายนะครับ เนี่ยชินจังเนี่ยแทบ เนี่ยไม่เข้าเลยนะ พลาดเนี่ยขึ้นพลาดเนี่ย โอ้โห ตายเพราะขีปนาวุธนะครับ <laughs> เอาสิ โอ้ ชินจังโดนกดแล้วครับตอนนี้ โดย โอ้โห วิ่งสวยๆเลย ตี ไม่รอด ไม่รอด โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ชินจัง เนเน่จังตี ตายจ้ะ โอ้โห ตีป้อมหนักเหมือนกันครับ ทีละ 5% นะ เออ เจอกดแล้ว <laughs> ชินจังเจอกด <laughs> โอ้โห ผมคงไม่ต้องตัดจบมั้งครับเนี่ย ชัดเจนมาก
โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ชินจังเหมา2เลยนะครับ เหมาแพ้2รอบเลย <laughs> โอเค นี่ครับแพ้นะ ต่อไปจะเป็นตาของคาซาม่าคุงนะครับ2รอบนะ ไปครับ คาซาม่าคุง เทค1 ไป
คาซามาคุงเลขสวยนะครับ 666 นะ พลังลับโมเอะ พลาด โอ้โห แต่คาซามานี่ โอ้ถือกับขีปนาวุธนะครับ โดนรอบแรกไม่ล้มนะ นี่ไงเห็นไหม โอ้โห ไหวกันเปล่า ไหวกันเปล่า นี่ส่งบาวไฟมาทำไมเนี่ย โอ้โห มีโคนี่ อะไรเนี่ย นักพนันด้วยนะครับ ตายสักที โอเคจะสูสีนะครับผมจะใส่ delay สักหน่อยนะไม่ใส่สวนกันทันทีนะครับอ่ะ โอ้โหผมว่าคู่นี้ <laughs> อาจจะจบไวนะครับคู่นี้อาจจะจบไวนะจริงๆเนี่ยคาซาม่าเนี่ยถ้ามองจากทางเทคนิคแล้วนะครับมองจากทฤษฎีนะครับยังไงก็ชนะนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะสูสีกันมากนะครับระหว่างเนเน่จังกับคาซาม่าคุงนะครับคาซาม่าเนี่ยธาตุไม้แล้วก็ไหวพริบนะครับส่วนเนเน่จังเป็นธาตุน้ำสายพลังนะครับ คาซาม่าเนี่ยต้องทำ damage ใส่เนเน่จังได้แรงนะครับแต่ดูตอนนี้สิครับ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น โดนกดหน้าป้อมอีกแล้วครับ ชินจังก็เหมาไป2แล้วนะครับรูด2เลยนะคาซาม่าคุงว่าไงพลังโมเอะไม่ช่วยเลยนะฮะ โอ้โหเฮ้ย <laughs> สงสัยคู่หูเพื่อน love เนี่ยน่าจะแพ้สีตารวดนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับรอบที่5เนี่ยเดี๋ยวผมจะจับคู่กันเลยนะชินจังกับคาซาม่าคุงนะครับจะไปฟัดกับเนเน่จังนะฮะ นี่มันตายเพราะขีปนาวุธนะครับอู้โอ้เจอ damage เนเน่จังด้วยนะครับเนเน่จังเนี่ยส่วนมากจะตายเพราะขีปนาวุธนะครับ ฮึบบับอุ้ย โอ้โห เอาแล้ววะเอาแล้ววะคาซาม่า <laughs> ขีปนาวุธครับตาย เอาเจอดันหน้าป้อมอีกเป็นไง ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย โอ้คาซาม่าเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับ <laughs> ก็ล้มอยู่ดีนะ <laughs> นี่ ตอนนี้1-1สูสีครับแต่ว่าคาซาม่าเนี่ยยังดันไม่ถึงป้อมนะครับ เป็นเพราะว่าคาซาม่าเนี่ยเป็นสายไหวพริบนะครับไม่มีตัวค้ำหน้าให้นะแล้วแบบมายืนประจันหน้ากันอย่างนี้เนี่ยคาซาม่าจะเสียเปรียบนะครับเห็นไหม จะได้แค่โจมตีปกตินะครับ แล้วก็เสียดายตรงคาซาม่าไม่มี skill damage นะครับมีแต่ skill พิษนะ อ้าวนี่จังดันป้อมอีกแล้วครับ โอ้โหเมื่อไหร่จะแตกเนี่ยป้อมเนี่ย โอ้โห นานนานจังเลยเนี่ยสงสัยผมได้ เร่ง speed วิดีโอเยอะแน่นอนเลย <laughs> อ่ะโอเคผมว่าผมเอาคาซาม่าเนี่ยเล่นรอบเดียวพอนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักจะตัดจบนะครับเพราะว่าน่าจะรู้ผลนะ เนี่ยดูครับ คาซาม่าดันไม่ออกเลยนะครับ อ่ะโอเคขอตัดจบเลยนะครับน่าจะรู้ผลกันเนาะว่าอย่างเงี้ยน่าจะนานแน่นอน
โอเคครับ 3 รอบไปนะ เอาชนะเนเน่จังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมตัดไปที่รอบสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ ที่จะเอาชินจังยืนคู่กับคาซามะคุงนะครับ แล้วก็จะไปตีเนเน่จังนะ โอเคครับ รอบสุดท้าย เทคสุดท้ายนะครับ เอา2เพื่อนซีนะครับ คู่หูเนี่ยมายืนคู่กันเลย ดูซิว่าจะเอาเนเน่จังลงหรือเปล่านะ <laughs> ไปครับ
มันต้องชนะสิตานี้ ลุมเนเน่จังสักขนาดนี้นะครับเอาอยู่ไหม <laughs> เอาครับหน้ากากแอคชั่น พลังโมเอะ หรือจะสู้กับพ่อแม่ลูกนะครับเอาแล้ว โอ้โหมี2ตัวยังดันไม่ถึงไหนนะครับโดนขีปนาวุธ <laughs> แล้วก็ชินจังเนี่ย skill เขาลึกมากนะครับชินจังเนี่ย550จุดนะครับโอ้โห เอามาตายแล้วไป สู้ไหวไหมสู้ไหวไหม ต้องชนะสิ เอาครับตานี้ต้องรอดตานี้ <laughs> โดนขีปนาวุธทียกแก๊งโอ้โหนี่ แต่ป้อมเกือบลดเกือบครึ่งแล้วนะครับโอ้นี่ปาช็อกโกบีใส่นะครับชินจัง <laughs> รอบนี้เนเน่จังเนี่ยดันไม่ถึงป้อมเลยนะครับเพราะว่าสองหนุ่มของเราเนี่ย
<laughs> ขี้โกง <laughs> โอเค โอเคครับ โอเค ต้องใช้2ตัวนะครับ ถึงจะเอาเนเน่จังลงนะ โอ้โห ยังถึกอะครับ ส่วนมากจะตายเพราะขีปนาวุธกันนะ ที่วิ่งไม่ถึง <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นการ battle แบบขำๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องดราม่านะ มันเป็นคอนเทนต์ที่อยากทำเล่นๆ สนุกๆ เฉยๆนะครับ จริงๆเนี่ยตามที่ผมคาดการณ์นะครับ คาซาม่าคุงเนี่ยต้องทำ damage ใส่เนเน่จังได้แบบดุเดือดน่าดูนะครับ แต่ กลับเป็นว่าทำ damage ใส่ไม่ทันนะครับ เพราะว่าเจอขีปนาวุธ <laughs> เจอขีปนาวุธยิงตายก่อนนะครับ คาซาม่าคุงยืนจุด200นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะ ที่จะโดน skill นะครับของธาตุไฟนะครับ คาซาม่าคุงเนี่ยผมไม่แนะนำให้ปั้น max นะครับ โดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวครับ แต่ชินจังฮิมาวาริเนี่ย ผมให้ 95% เลยปั้น max ส่วนเนเน่จังเนี่ย จากการทดสอบนะครับ ถ้ามีเกียร์ดีๆเนี่ย แล้วใส่แบบที่ผมใส่นะ ต้าน100หลบ100ผมมองว่า ความน่าปั้น max นะครับ 70% นะครับ ปั้นก็ดี ไม่ปั้นก็ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะ ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ เล่นเกมให้สนุก ซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ บาย